เขาไม่สนใจฉันเลย เขาไล่ฉันกลับออกมาเลย เมื่อวานเนี่ยหวามีโอกาสได้เข้าไปกราบพระอาจารย์เอ พระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ศรีละเตโช ท่านก็ได้เล่าให้หวาฟังเรื่องที่ท่านได้เข้าไปขอเมตตาจิตจากหลวงปู่จือหรือว่าพระราชภาวนาวชิรคุณ ท่านไปถึงที่วัดเนี่ยค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ ท่านไม่รู้จักใครไงคะ พระอาจารย์เอท่านจะพูดแทนท่านว่าฉันนะคะ พอฉันไปถึงอ่ะเขาก็ไล่ฉันกลับ เขาไม่สนใจฉันเลย ขอเบอร์คนขับรถก็ได้ เพราะว่าท่านน่ะมาไกล ท่านก็โทรหาคนขับรถของหลวงปู่จือ ท่านโทรอยู่สองครั้ง ก็ไม่มีคนรับสาย โทรครั้งที่สาม ปรากฏว่าคนขับรถของหลวงปู่จือก็รับสายของพระอาจารย์เอกค่ะ จากการที่หวาเคยไปปฏิบัติธรรม แล้วฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีวาระจิตสื่อถึงกันได้ ตอนที่หวาได้มาเจอกับพระอาจารย์เอ๋ มันหวาไปเจอกับตัวหวาเองเลยอ่ะ พอท่านโทรไปแล้วก็เจอคนขับรถของหลวงปู่จือ คนขับรถของหลวงปู่จือก็เลยบอกเลยว่าท่านคือพระที่มาจากอุตรดิตถ์ใช่ไหม อุตรดิตถ์ใช่ไหม คนขับรถของหลวงปู่จือบอกกับพระอาจารย์เอว่าหลวงปู่จือบอกกับคนขับรถอะค่ะ เอาไว้ว่าวันนี้อย่าเพิ่งกลับบ้านนะ ให้นั่งรอก่อน เดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยจะมีพระที่เข้ามาจากจังหวัดอุตรดิตถ์เอาวัตถุมงคลน่ะมาให้อาตมาปลุกเสก เดี๋ยวเขาจะมาอย่าเพิ่งกลับนะ เพราะเดี๋ยวเขาจะโทรมาที่เบอร์ของโยม